ลมหนาวมาแล้ว พี่น้องเอ้ย
ระวังรถด้วยลูก
คิดฮอดผู้สาวเด
บ้าบ่ไปกับบ่พัก้
น้อ
ขึ้นลงก็เพราะว่าหายลิฟต์
หาย ขึ้นละหายเลยบ่ลงเลย
นี่แหละก็เอื้อนว่าไอ้ เส้นแบ่งระหว่างอัจฉริยะกับคนบ้าเนี่ย
เนี่ย นี่ล่ะแบ่งกัน
คันได้ยินเสียงพิณอ้าย
แยกบ่ออกเลยเนี่ย
ก็ฟ้าวต่าวกลับคืนมาบ้านเด้ออีหล่าเอ้ย
เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ติ
เอาก็เอาไว้ใส่อันนี้ไงลูก
เอาใส่ยำ
เอาใส่ยำไงลูกเอาใส่ยำครับ
นอกจากกับอาจารย์เปียก เขาจะลอกกัน
นี่นี่นี่เอามาใส่ถั่วตรงนี้ถั่วนะเราเอาใส่ถุง
อาจารย์ที่โดน
อาจารย์นะคนดัง
ตรงนี้มันจะได้แกะใส่ถุงด้วย
อาจารย์นักดนตรี
อันนั้นเอาให้แม่ใส่จาน
เดี๋ยวสั่งยำดีกว่า
เอามานี่ขยับมาเออแกะใส่
เห็นไหมบรรยากาศดีเลย ใช่อาจารย์หนุ่มภูไทยที่ก็เสียชีวิตไปหรือเปล่าเนี่ย ลูกศิษย์เลยนะเนี่ย
จำความเก่าความหลัง ได้บ่น้อ
เอากินเด้อหมูยอด
ตอนเราเมี่ยงบักทันนำกันอยู่ริมห้วย
เรียบร้อย อัน
เดี๋ยวรอยำอัน
แจ่วหวานหวาน
เดี๋ยวสั่งใหม่ไหมตังแม่กลัวมันจะแพง นี่คืออะไร
หมูยอ
มันบ่มีแนววะ
เหมือนกันกินปลาหมึก
อ้ายคือคิดฮอดเจ้าหลายแท้ล่ะน้าเอ้ย
พอละ เมมจะเต็ม
คิดฮอดเจ้าหลาย
เอา
จนอ้ายสิเป็นบ้า บ้าแล้ว
ลุงโด่งมาจากชนเผ่านี่นะ
ปูนมี 8,000 อันอย่างนี้ว่า เดี๋ยวจะไปหั่น
โอ้ยตัวโล
โอ้ยหนักมาก
โอ้ยทาด
ขยับเจ้าก็ขยับ ขยับเข้ามา โอ้ย
มานั่งตรงนี้ อันตรายมันสิปีนโต๊ะพี่ไปมาขยับมาจะได้กินน้ำจิ้ม
ลายนี่ไหม โอ้ยนอนล้ำงามเลยคนยังไม่ต้องเนี่ย ทำไมอาจารย์นั่น ก็ได้นั่นต้องสลับคนหนักระวังร้านเนี่ยเราจะอย่าไปดูไปทีมด้วยนั่น คนน่ะลำโนล่าก็เป็นบานี่ โอ้ย
สีแดงเหรอ
โนล่าโอ้โห อาจารย์ตุ๋ยอยู่เลยครับนะ
มีคนบอกมีคนจำได้ว่าเสือสีแดงแต่เมื่อคืนเหรอ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ยังไม่มีใครอาบน้ำเลย
<laughs>
โคตรโป้ย
พูดอะโอ้ยหนุมานปีนคอนละบัดเนี่ยแม่ ยิงมุนดู ไปดูเด็กหัวเราะหน่อยลุงเช ดูสีหน้าเด็กแบบว่า
นั่งไหนั่งไห
อะไร นางไหโอ้ยเขาดีดไหเนี่ยดีดไอ้นี่ด้วยเนี่ยไหขาวๆน่ะ นี่อะไรสแควตแผ่นนางไหโอ้โหลาล่าลูลูยังชิดซ้าย บุดาเอากินเฮงไรเฮงมันขึ้นระบาดเจอขึ้นระบาดเนี่ยอ้าว โอ้คืออาจารย์ตื่นนะพี่ต้องโทรหาเพิ่นเนี่ย
เฮ้ยตบล้มมวย
บ่ท้ายอันโทรหาเพิ่นเนี่ยอันส่งรูปให้เพิ่นเนี่ยถ่ายรูปเพิ่นเนี่ยต้องถ่ายรูปเพิ่นกันเพิ่นกันกับอาจารย์นักดนตรีเนี่ย
ถึงอ้ายสิบ้าส่ำใด อ้ายก็ฮักเจ้าคือเก่า
โอ้โหมาระบาดเนี่ยเคาะขวดระบาดเนี่ย
นั่งขวด
ห่วย ต้องดิอันพากันอันไปซื้อเทียนซื้อน้ำมันอันกาดน้ำมันหยังละกันแป้นเฮ็ดเรือ
เห็นไฟสิ
เฮ็ดไหลเรือไฟมาที่ละหมู่เจ้าสายนครพนมบัดนี้
โอ้ โห เป็นไรแล้วเป็นไรแล้ว
ไหลอีก
เป็นไรแล้ว
ฟังแต่ว่ามันไหลเนี่ยเนาะ
จังว่าป่า นั่น
โอ้โหอาจารย์พรศักดิ์ ตอนนี้ไว้อะไรให้อาจารย์พรศักดิ์นะครับ
อยากเว่าอยากเว่าอยากเว่า
อยากเล่าคืออยากเล่าอยากเล่าอยากเล่าบ่เดี๋ยวช่วงเราให้ นี่มีมุกอื้อน้ำเด้นอนนะ
ถึงว่าน้อง สิมองอ้ายเป็นบ้า
ตาม
อ้ายก็ยังฮักเจ้าคือเก่าเด้อ บ้าก็บ้าฮักเจ้าดอก
เอายัง หมักมือกองเลยเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมดงดงเยี่ยมมัน
บ้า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 